สวัสดีครับพี่น้องฮักแพงครับ มื้อนี้ก็มุงหลังคาแล้วล่ะพี่น้อง มุงหลังคาแล้ว มื้อนี้วันที่ 15 พี่น้อง 15 กันยาบ่ 15 กันยาพี่น้อง มุงหลังคาแล้วพี่น้องก็เร่งเต็มที่ครับ ทันแน่นอนครับ ไฟก็น่ะ มุงหลังคาแล้วบ่เกิน 3 มื้อแล้วก็แสงก็จะเข้าแล้วครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณครับพี่น้อง ที่อยากได้เครื่องก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง ว่าจะเป็นหินเป็นทรายครับ อิฐมวลเบา อิฐก้อน อิฐมอญ อิฐแดง หมู่นี้แหละครับพี่น้อง ปูนทรายครับ เหล็ก สองหนสามหนครับ เสาหน้าสี่ อย่าลืมพี่น้อง ร้านรวมเงินเด้อพี่น้อง ร้านรวมเงินครับ เส้นออกไป ออกจากบายพาสร้อยเอ็ด เส้นออกไปวาปีปทุมครับ ออกจากบายพาสไฟแดงรอบเมืองไปประมาณสักครึ่งกิโลพี่น้อง เลยปั๊ม ปตท. ไปนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ ร้านรวมเงินวัสดุก่อสร้างครับพี่น้อง ครับ ช่างไพก็สั่งมาจากนี่หมดแล้วครับ ปูน ฉาบ ตอนนี้คุณลุงก็ครับ เร่งครับ เร่งใส่ประตูม้วน พี่น้องเห็นโครงสร้างอาจสิว่าบ่ทัน ทันแน่นอนพี่น้อง รับรองว่า 100% ครับ วันที่ 2 ตุลา หัวหน้าไหมไทยครับ ลูกเตี่ยพร้อมพงษ์ ท็อป มซ ลูกชายครับ กับศิลปินอีกหลายเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนบัตรออนไลน์ครับ รับชม ระบบแสงเสียงของมงคลสตูดิโอครับ ของ MK เด้อพี่น้องเด้อ ของน้องโคกสร้างไพ น้องเฟิร์สครับ ที่ก่อขึ้นอยู่นี่ก็ชั้นล่างก็จะเป็นประตูทางเข้าครับ บางส่วนประตูน้อย บานน้อย ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทีมช่างครับ พ่อดองครับ บ้านปาน บ้านปานพุ้นละครับ ตาอาเจียว ตาประลีด มาซอยครับ ทุกๆ คุณตาครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ น้องสุข ขอบพระคุณลุงลงนำครับพี่น้อง ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อยากได้เครื่องวัสดุก่อสร้างร้านรวมเงินครับ อยากได้เหล็ก อีกร้านหนึ่งก็ชัยยันโลหะพี่น้อง นี่ครับ วิธีปั่นปูนครับ เอาสว่านปั่นเอา ช่างเก๋ครับ ปั่น ปั่นปูน ปั่นปูน หลายคนครับพี่น้อง ทางนู้นก็เหลืออยู่สามแถว สามแถว สามก้อน ครับ ทางนี้ก็เป็นประตูครับ ประตูเข้าครับ อาจจะเป็นหลังจอ LED ครับ ด้านเทิง ด้านเทิงก็เป็นพ่อตาครับ พ่อตาพ่อดอมก็ว่าได้ครับ พ่อใหญ่หำครับ ช่างแดง ช่างสุข เอาฝากติดตามนำพี่น้อง ฝากติดตามห้องสตูแห่งใหม่จากจังหวัดร้อยเอ็ด จากเมืองร้อยเกิน เมืองเกินร้อยครับ ครับ ขอบพระคุณครับ บริษัทวอเทคที่นำจอมาซอยช่างไฟครับ ครับ พี่ชาย อ้ายชายทางขอนแก่น พี่สมภพครับ ครับ หลังบ้านนี่แหละครับพี่น้องเนี่ย บรรยากาศดีครับ เพื่อห้องสตูเสร็จสรรพเรียบร้อย อย่าลืมมาเที่ยวมาชมพี่น้อง ข้างๆก็จะเป็นคันอ้าวครับ นี่เป็นคันอ้าวของขึ้นของเป็นหัวหน้าไหมไทย เป็นเบียร์พร้อมพงษ์ท็อปครับ เป็นตู้ไฟพี่น้อง เป็นตู้ไฟ ครับ ขอบพระคุณครับ เสี่ยติ๊กโคเทียมเกวียนครับ คุณนายปิ๋มเฮาครับ ที่สนับสนุนน้องนุ่งหรือสนับสนุนของมงคลสตูดิโอมาตลอดครับพี่น้อง ผู้อยู่เบื้องหลัง ไฟออกแสงแล้วครับ ป๋าโกกับจิหลินติดตั้งไว้แล้วเนี่ย <laughs> ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วพี่น้อง ก็จะได้ซ้อมวันที่ 20 ต้นๆ นี่แหละครับ ครับ ทางไทยก็โคเทียมเกวียนพี่น้อง ทุกระบบครับ ขอบพระคุณครับ เสี่ยติ๊กกับคุณนายติ๋มครับ บ่หลังน้อยพี่น้อง บ่หลังน้อย เฮ็ดแล้วใหญ่พอประมาณ มุงก็น่าบ่เกิน 2 มื้อครับ 2 มื้อครึ่ง 2 มื้อครึ่ง สามไพก็ขอขอบพระคุณครับพ่อดองครับ ตาหำครับ พี่น้องบ้านปาน ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผู้ใดอยากก่อสร้างบ้าน ต่อเติมบ้านครับ อย่าลืมครับ ทีมช่างบ้านปานเด้อพี่น้องเด้อ ตาหำครับ ตาหำบ้านปาน ตำบลดงสิงห์ อำเภอเมือง เอ้ย อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ขออภัยหลายๆ ครับ อย่าลืมนะครับ ปูนอิฐทรายครับ อิฐมวลเบาครับ อุปกรณ์เหล็กทุกชนิดครับ สองหนสามหนครับ เหล็กปลอกอ่องอ้อยเบอร์ 16 เบอร์ 12 มีหมดล่ะพี่น้อง ร้านรวมเงินร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ร้านรวมเงินวัสดุก่อสร้างครับ เส้นออกไป ออกจากบายพาสร้อยเอ็ด ประมาณสักครึ่งกิโลพี่น้อง ออกไปทางบ้านเหล่าเรือ นั่นแหละพี่น้อง อยากได้ปูน อยากได้ทราย อยากได้อิฐ ได้เหล็ก อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ มีทุกอย่าง ร้านรวมเงินครับพี่น้อง กับร้านชัยยันโลหะเด้อพี่น้องเด้อครับ ที่โกดังสอง ใส่เหล็กสองบริษัทพี่น้อง ขอบพระคุณเสี่ยร้านชัยยันกาซอครับ ขอบพระคุณร้านรวมเงินวัสดุก่อสร้างครับ เฮียแลกครับผม ปูนทุกอย่าง ว่าสิปูนก่อ ว่าสิปูนเท ปูนฉาบพี่น้อง ออกจากร้านรวมเงินวัสดุก่อสร้างเด้อพี่น้อง มุงก็ไปเร็วอยู่ครับ ขนาดตอนนี้เวลาก็น่าจะเป็นประมาณสักบ่ายนิดๆ ทีมงานก็ไปติดแผ่นซับเสียงบ้านหัวหน้าครับ ห้องซ้อมครับ น้องเติ้นกับลูกลบ ไปติดแผ่นไดเทคครับพี่น้อง แผ่นซับเสียงก็ว่าได้ครับ บ่ให้เสียงสะท้อน ของเฮาก็จะติดคือกันแหละครับพี่น้อง ฉาบเรียบร้อย เสร็จสรรพ เก็บความแข็งแรงแข็งแกร่งเก็บไปนำ อย่าลืมติดตามพี่น้องวันที่ 2 ตุลาเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดครับ กลุ่มปิดครับ ของหัวหน้าไหมไทยกับเบียร์พร้อมพงษ์กับลูกท็อปมอซอ ระบบเสียงโดย MK Studio ครับ ห้องสตูแห่งใหม่จากจังหวัดร้อยเอ็ด ขอฝากไปนำพี่น้อง อิฐมวลเบาและจากช่วงล่างขึ้นไปหาช่วงบน 6 เมตรครับ 6 เมตร 6 เมตรครับ รับรองว่าแข็งแรงพี่น้อง ทางไปกับลุงลงสิเอาเสามาแนบเก็บกากบาทขวางอีกครับ ครับ หม่องช่างไพอยู่นี่ก็จะเป็นห้องแต่งตัวครับพี่น้อง ห้องแต่งตัว แล้วก็มีชั้น 2 ครับ ชั้นบนนี่ฮะ ชั้น 2 อยู่ข้างบนนี่ ชั้น 2 ครับ ติดแอร์ แอร์ทั้งหมดที่ช่างเขาจะมาติดให้ทั้งหมด 8 ตัวครับ 8 ตัว ในห้องสตู 6 ครับ ช่างไพพาย่างเลาะห้องสตูแห่งใหม่จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บ้านท่านคร ถนนลำห้วยเหนือครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ บ้านมงคลสตูดิโอเองครับพี่น้อง ครับ เสาจากร้านรวมเงินพี่น้อง ร้านชยันโลหะ นี่คือร้านรวมเงินครับ ร้านรวมเงินครับพี่น้อง <laughs> ยังเก๋ที่ฟงติดตาเด้
ยกขึ้นสูงจังหน่อยก็ กดแห้งๆ เลยบัดนี้ โอ้ย
<laughs> ห้วย ไปได้หลายตัวนี่ลุง พอเฮ็ดแล้วถนัดไปดวดๆ ตัวเดียว เพื่อจะได้ใส่แผ่นใหญ่พร้อมต้น
เนี่ย อันนี้เอามาให้มันซื่อโค้งซะก่อนนี่
ครับ
ใส่แผ่นใหญ่ แต่บ่มุ่งจังซี่มันไปบ่ได้แล้ว มันสั้นคนยังไงหลัง
เนาะ
เพราะว่า ตัวล่างมันสั้น เครื่องมันยัง
ยังดีว่ามีรางน้ำรับไว้นำเนาะ
มวยขาดเสียกตัวนั้นนี่มัน
<laughs> โอ้ เซฟแน่นอน แต่ว่าเข็มขัด มีการเซฟตี้ครับ รัดเอวไว้
มวยขาดเสียก
<laughs> เอาพี่น้องฮักแพง ฝากติดตามครับทีมงานครับ ขอบคุณครับทีมงานตาหำครับ พ่อดองครับ ที่มาซอยลูก ซอยเต้าครับ ซอยทีมงาน ลูกเต้าครับ ถ้าบ่มีคุณตากับทีมงานบ้านปานครับ พ่อตาน้องนุ่งที่มาซอยสร้างไว้ ก็มาซอยน้องโคก ซอยอาเจียวปารีส นี่ฮะ ก่ออิฐทั้งหมดเนี่ย ใช้เวลา 5-6 มื้อนี่ครับ ครับ ได้ขึ้นมุงแล้วครับพี่น้อง เอาสร้างไพ่ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ฮักแพงสุผู้สุคน ขอบพระคุณ ฝากติดตามครับ 2 ตุลาครับ ทีมงานก็ยังอยู่สังกัดสาวน้อยคือเก่าพี่น้อง บ่ได้หนีจากน้องนุ่งนมโจคือเก่าพี่น้อง MK Studio แสงเสียงยังสังกัดอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมพี่น้องครับ เฮ็ดห้องสตูไว้ก็เพื่อว่ารองรับ หาลางเทื่อโควิดมา 4-5 ก็บอกบ่ถูกพี่น้อง เอาสร้างไพ่จะไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฮักแพงสุผู้สุคน สวัสดีครับ